วันนี้มีเด็กมาช่วย รดน้ำต้นไม้สวนสละครับ เด็กขยันครับวันนี้ โอ้แห้งแล้งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เพิ่งจะซื้อสายยางมากันเลยมา รดน้ำต้นสละเนาะ เบิ่งสละของเรา ปล่อยตามธรรมชาติหลายบ่ได้ครับต้องบำรุงแน่บัดนี้ เพราะ บ่อบาดาลก็เพิ่งเจาะเสร็จครับ แท่งบาดาล เอาใส่เยอะๆนะให้มันเปียกๆชุ่มไปเลย ไม่ใช่เพราะว่ามัน น้ำกับ มาไก่เนาะครับเนาะ ต่อมาไก่ จากโน่นมานี่ หลายสิบเมตรอยู่เลยครับ แต่สายยางอีกสายยางเขาซื้อมาห้าสิบเมตรครับนี่ ตอนแรกว่าสิว่างกัน เป็นแบบน้ำหยดเนาะครับ ก็เลยโอ้นบ่หลายปานใดก็ซื้อสายยางมาหดเอา เสียสละเวลาจักมือหนึ่ง อู้แดดร้อน มีเด็กมาช่วยวันนี้น่ะ เด็กมาช่วยรดน้ำ เดี๋ยวจับสายยาง ให้เด็กก่อน อ่า ไปพูดไปพูด โน่นแถวโน้นน่ะ แถวข้างบนนี่เด้ ตรงไหนมันไม่เปียกก็ไปตัวไปตรงลงตามร่องนี้เลย บอกมาหดต้นไม้ไม่ใช่ให้หด รดน้ำตัวเองแบบนี้นะโอ้ย บอกว่าหดต้นไม้ซอยมันเป็นอะไรคืออาบน้ำเปียกมันยืดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วก็บ่ได้ใช้เพิ่นละครับบาทเลย โอ้ แห้งแล้งมากเลย ต้นสละขาดน้ำครับ ฝนบ่ตกโอ้ เหมือนการแห้งครับ อุณหภูมิ อยู่ที่สี่สิบสี่องศาครับ เมื่อนี้น่าจะเป็นสามสิบสามครับเมื่อวานสี่สิบสี่โอ้ อยู่กับบ่ได้ โอ้สวนสละอะไร ปลูกมาปีกว่า เกือบสองปีแล้วครับหันบ่ได้ดูแลรักษา บ่คืออยู่บ้านเนาะ ปลูกไว้บ้านเขารดน้ำใส่ปุ๋ยตลอด จะเป็นให้ผลผลิตอยู่ด้วยครับเห็นซ้อมดอกมาหน่อยหนึ่งละ อันอยู่บ้าน อันนี้ จากยามใดแล้วเนาะ พุ่นละครับได้น้ำได้น้ำได้น้ำพุ่นละคือสิแอน พังยอดขึ้นอยู่ ดีนะครับที่มันบ่อนมันบ่เหี่ยวมันบ่นั่น อันฝ่ายนั้นเป็นฝ่าย ฝ่ายนอนเบิงครับอันนั้น อากาศร้อนมาหาอยู่น้ำหมน้ำเงาแหละครับ อยู่บ้านนี่โอ้เปิดพัดลมเปิดแอร์ แต่ว่าก็ ธรรมดาแล้วเนาะครับเนาะปลูกสละปลูกน้ำร่องยาง หากยางมัน สิหุ่มหมดน่ะพืชอย่างอื่นปลูกบ่ได้แล้วเด้ครับนี่ ปลูกตามร่องยางเบิ่งอันนี้ ที่เอามาปลูก อัน นี่ครับลิ้นจี่นี่หลายปีเลยครับนี่ อยากขึ้นอยู่มันหันบ่มี เขาก็ต้องการแสงคือกันเนาะครับเนาะ ต้นลิ้นจี่ มาจากงานเกษตรแฟร์พุ่นเด้อครับ ขาดแสงครับนี่ เลยขึ้นบ่ได้ เบิ่งต้นเงาะก็ สูงชะลูดขึ้นเลย เพิ่นสิสูงขึ้นไปใช้หาน้ำแสงเนาะครับต้นเงาะมัน ใบยางบางหมด ต้นไม้ที่น้ำต้นยางสวนยางเนาะครับเนาะ ผมเห็นแต่นี่แหละต้นนี้แหละนี่ หวดข่าเนาะ ที่บ้านเพิ่นเอิ้นว่าหวดข่า มักหวด เพิ่นสิเป็นดอกเป็นหมาก ปราบจังไดก็บ่ ก็ยังคือเก่าครับปงขึ้นมาคือเก่า เอาไปจับต้น สายยางให้ ผู้ช่วยกันครับ สายยางผู้ช่วยงานของเรา ทางน้อยภาษีบซอยอีกเลย เปียกเบิดพุ่นน่ะอาบน้ำเฉย
ไม่ติดแล้วแม่
สุดหรือยังสายยาง ก็ย้อนย้อนกลับไปพุ่นตัว ย้อนกลับไปฟากต้นยาง ดึงมานี่ดึงมานี่ตามพ่อมานี่
ยัง